เราก็มาต่อกันที่คลิปที่ ห้า ในซีรีส์ เอ็ม แอนด์ เอ นะคะกับแต้วนะคะที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะไล่เรียงกันมาตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะคะว่าคืออะไรขั้นตอนทำยังไงนะคะประโยชน์ข้อดีข้อเสียแรงจูงใจโอกาสในการประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะคะ Reverse takeover หรือ Backdoor listing นะคะก็จะเป็นการทำรายการนะคะโดยที่ว่าบริษัทที่อยู่นอกตลาดนี่นะคะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ผ่านการเข้าซื้อกิจการของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วค่ะคือเวลาเราจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะเราก็มีสองวิธีนะคะวิธีที่เราเข้าจดทะเบียนเลยตรงๆเลยนะคะก็คือเตรียมตัวกันหนึ่งปีสองปีสามปีว่ากันไปนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีความพร้อมในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ระดมทุนจากประชาชนนะคะแล้วก็เข้าจดทะเบียนไปคราวนี้เนี่ยก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งนะคะก็คือเป็นการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทางอ้อมนะคะเราเรียกว่า backdoor listing ก็คือบริษัทนอกตลาดนะคะมีความประสงค์ที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ผ่านการเข้าซื้อกิจการของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยทำไมเรียกว่า reverse takeover มัน reverse ยังไง takeover เนี่ยต้องเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะก็คือกิจการ A เนี่ยต้องการจะซื้อกิจการ B โดยในรูปแบบของ backdoor listing หรือ reverse takeover เนี่ยก็คือการที่โดยนิตินัยนะคะโดยนิตินัยเนี่ยรายการเนี้ยเหมือนกับบริษัทจดทะเบียนนะคะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยซื้อบริษัทนอกตลาดสมมุติว่าบริษัทจดทะเบียนหรือ listed company นั้นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นกิจการ B นะคะบริษัท B เนี่ยโดยนิตินัยเนี่ยรูปแบบคือบริษัท B เนี่ยเข้า take over นะคะหรือว่าซื้อกิจการของบริษัท A แต่จริงๆแล้วในการ take over นั้นเนี่ยนะคะผู้ถือหุ้นของ A จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของกิจการ B ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการเข้าจดทะเบียนแล้วก็เอากิจการของ A ที่อยู่นอกตลาดเนี่ยสวมเข้าไปในกิจการของบริษัท B Control ในกิจการหรือการอำนาจควบคุมของกิจการ B จะเปลี่ยนไปนะคะจะไม่ใช่ผู้ถือหุ้นของ B เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วนะคะจะกลายเป็นผู้ถือหุ้นของ A แทนนะคะฟังแล้วสับสนเดี๋ยวเต้าจะมีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังนะคะในแง่ของเกณฑ์นะคะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะก็คือของทางตลาดหลักทรัพย์บอกมาว่า backdoor listing นะคะจะต้องเข้าเกณฑ์นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่สามอย่างนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำ reverse takeover แล้วค่ะกรณีที่หนึ่งนะคะก็คือบริษัทจดทะเบียนนะคะทำรายการได้มาซึ่งสินทรัพย์นะคะก็คือไปซื้อกิจการของบริษัทอื่นนะคะในขนาดรายการที่สูงมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกิจการของบริษัทจดทะเบียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววัดตรงไหน วัดหลายแบบนะคะ ก็คือวัดตั้งแต่ขนาดสินทรัพย์ ก็คือขนาดสินทรัพย์ของบริษัทข้างนอกเนี่ยใหญ่กว่าขนาดสินทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียนมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะเป็นขนาดของกำไรบริษัทที่จดทะเบียนข้างนอกมากกว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเข้าข่ายเกณฑ์ที่หนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะก็คือว่าหรือนะคะหนึ่งหรือสองก็คือมีการโอนอำนาจควบคุมค่ะไปยังบริษัทนอกตลาด หรือว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทนอกตลาด แต่เดิมเนี่ยบริษัท B นะคะ control แล้วก็ถือหุ้นโดยผู้ถือหุ้นของ B การเวลาต่อมาภายหลังจากการทำ reverse takeover เสร็จนะคะ ผู้ถือหุ้นของ B นะคะก็จะถูกลดอำนาจลงหรือว่าหายไปเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการลดอำนาจลงมากกว่า แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ B ก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท A ค่ะ แล้วข้อที่สามนะคะก็คือผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทจดทะเบียนก็คือผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัท B นั้นเนี่ยจะถือหุ้นต่ำกว่าร้อยละห้าสิบนะคะของทุนชำระแล้วของบริษัทภายหลังการควบรวมกิจการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารายการมีลักษณะเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งในสามรายการนี้นะคะถือเป็นการทำ reverse takeover ค่ะ reverse takeover นะคะก็ข้อยกเว้นนะคะที่ไม่ต้องทำ reverse takeover นะคะก็จะมีอยู่บ้างนะคะแต่ต้องเข้าข่ายตามนี้ทุกข้อนะคะถึงจะได้เข้าข่ายยกเว้นทำไมต้องยกเว้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าข่ายเป็นการทำ reverse takeover แล้วต้องไปขออนุมัติจากตลาดหลักทรัพย์และสำนักงานกลตนะคะในส่วนของตัวข้อยกเว้นเนี่ยก็คือว่าเป็นธุรกิจคล้ายกันหรือว่าส่งเสริมกันกับธุรกิจเดิมของบริษัทจดทะเบียนนะคะ อันที่สองก็คือว่าและนะคะธุรกิจหลักของบริษัทจดทะเบียนยังคงมีอยู่นะคะและข้อที่สามก็คือคุณสมบัติของคนที่อยู่นอกตลาดนั้นเนี่ยคุณสมบัติของ A นั้นเนี่ยเหมาะสมกับการเป็นบริษัทจดทะเบียนคือพร้อมนะคะข้อที่สี่ก็คือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการแล้วก็อำนาจควบคุมข้อนี้ยาก เพราะว่าโดยปกติเนี่ย A เข้า take over B นะคะดังนั้นเนี่ยอำนาจควบคุมและกรรมการเนี่ยโดยปกติต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะก็เป็นคนของ A บ้างเป็นคณะกรรมการที่ A เป็นคนแต่งตั้งบ้างข้อนี้ก็อาจจะยากหน่อยในการเข้านะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัว reverse takeover นะคะก็เต้าเนี่ยเคยทำมาครั้งแรกๆครั้งแรกในชีวิตนะคะก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด ช่วงนั้นนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยเต้าอยู่บริษัทที่ปรึกษาทางการเงินเดิมนะคะเราก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กลุ่มเซ็นทรัลรวมกับกลุ่มของโรบินสันนะคะคราวนี้เนี่ยในการรวมกันนะคะระหว่างกิจการของเซ็นทรัลกับโรบินสันเนี่ยตอนนั้นเนี่ย บริษัททางฝั่งของเซ็นทรัลนะคะก็มีซูเปอร์เซ็นเตอร์อันหนึ่งนะคะ ภายใต้ บริษัทนะคะชื่อว่า Big C ตอนนั้น Big C ถ้าเราจำไม่ผิดเหมือนจะมีแค่สาขาไม่ถึงแบบห้าสาขาค่ะยังยังเป็นต้นๆของ Big C ต่อมานะคะอีกข้างหนึ่งของโรบินสันโรบินสันเนี่ยก็มีซูเปอร์เซ็นเตอร์เหมือนกันนะคะ ชื่อว่าเซฟวันนะคะอยู่แถวๆรังสิตแต่ปิดไปแล้วนะคะ ก็เซฟวันหายไปนานมากแล้วนะคะเซฟวันเนี่ยเป็นห้างซูเปอร์เซ็นเตอร์ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัทจดทะเบียนแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ภายใต้กลุ่มของโรบินสันชื่อว่า เอส เค Garment นะคะเซฟวันเนี่ยเป็นบริษัทเป็นเป็นเป็นห้างที่อยู่ภายใต้ เอส เค Garment นะคะ ดังนั้นในตอนที่เราทำ merge ของ Central กับโรบินสันเนี่ยเหตุการณ์ก็คือว่าเราก็เอา Tiers นะคะก็คือเอา Big C เนี่ยมารวมกับ Save One ซึ่งอยู่ภายใต้ เอส เค Garment นะคะ เอส เค Garment เป็นบริษัทจดทะเบียนนะคะณตอนนั้นนะคะก็ตอนนี้ก็ยังเป็นก็คือก็คือเป็นตัวของ Big C แต่เดิมนะคะเอา Big C มาของ Central ของกลุ่ม Central นะคะมารวมกับ Save One นะคะแล้วก็อยู่ภายใต้บริษัทชื่อว่า เอส เค Garment นะคะแล้วก็เปลี่ยนธุรกิจของ เอส เค Garment ให้กลายเป็น Super Center ก็คือ Big C Super Center ค่ะดังนั้น Big C เข้าตลาดด้วยการทำ reverse takeover นะคะ Big C ไม่ได้ทำ ไอ พี โอ เพื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ แต่ว่าตอนเวลาหลังจากนั้นต่อมาก็มีการขยายกิจการออกหุ้นเพิ่มทุนสารพันไปนะคะ อันนั้นก็เป็นดีลแรกที่ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของ reverse takeover นะคะ ข้อดีข้อเสียคืออะไรนะคะสำหรับผู้ซื้อก็คือบริษัทนอกตลาดต้องยกตัวอย่างบริษัท A กับบริษัท B เหมือนเดิมนะคะบริษัท A เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในวิธีการขยายกิจการ Big C ก็ได้ขยายกิจการเเข้าไปซื้อกิจการของตัวเซฟวันนะคะ ได้มาซึ่งอำนาจควบคุมของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เซตของกรรมการของ เอส เค Garment ก็เปลี่ยนไป ธุรกรรมของ เอส เค Garment ก็ทำ Garment ทำสิ่งทอนะคะ ซึ่งธุรกิจที่อาจจะไม่ได้เติบโตเท่ากับธุรกิจ retail หรือว่าค้าปลีกนะคะ เวลาที่ Big C เข้านะคะ ผ่านทาง Backdoor listing เนี่ยก็มีขั้นตอนและใช้เวลาน้อยกว่านะคะ เมื่อเทียบกับการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แบบ ไอ พี โอ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากขาดทุนสะสมทางภาษีได้ถ้ามีนะคะ ถ้าบริษัทจดทะเบียนนั้นมีอยู่ ต่อมาสำหรับผู้ขายบริษัทในตลาดนะคะ ก็ได้ขยายกิจการค่ะ อย่างกรณี Central Robinson ที่เราเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็มีการ merge กันนะคะ ก็เป็นการขยายกิจการขยายไซส์ของธุรกิจค้าปลีกนะคะ แล้วก็นำธุรกิจค้าปลีก segment เดียวกันคือ segment ที่เป็น Super Center เนี่ยมารวมกันนะคะ แล้วก็มีการได้ผู้บริหารใหม่นะคะมาแทนกิจการเดิมนะคะ กรณีเจ้าของกิจการในปัจจุบันที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั้นเนี่ยไม่ประสงค์จะ run ธุรกิจต่อเดี๋ยวเราไปดูนะคะใน case study นะคะอันต่อไปนะคะ ข้อเสียของ backdoor listing นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นการซื้อการขายนะคะ สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากมากเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ transaction cost นะคะ หรือว่าเรื่องของภาระภาษี แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องมันมีค่ะ มันมีอยู่ในการเข้าทำรายการนะคะ คราวนี้ตัวอย่าง backdoor listing นะคะที่จะขอยกมาเพิ่มเติมนะคะในวันนี้ก็คือเรื่องของสิงห์เอสเตทนะคะ สิงห์เอสเตทเนี่ยเข้าเป็น ธุรกิจทางส่วนของอสังหาริมทรัพย์ของกลุ่มสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ตัวอย่างนะคะการทำรายการเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนชื่อว่ารสานะคะทำ property นะคะกลุ่มผู้ถือหุ้นของรสาก็ถือหุ้นอยู่ในรสานะคะก็จะมีผู้ถือหุ้นรายย่อยอยู่ด้วย ต่อมานะคะสิงห์เอสเตทนะคะก็คือเข้าทำรายการซื้อกิจการนะคะก็คือทำ reverse takeover นะคะแล้วก็ so called ทำ backdoor listing นะคะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ผ่านการเข้าซื้อหุ้นของรสาดังนี้ค่ะรสานะคะก็จะมีการออกหุ้นเพิ่มทุนนะคะของตัวเองเป็น private placement นะคะหรือว่าเป็นการออกหุ้นโดยเฉพาะเจาะจงนะคะให้กับกลุ่มผู้ถือหุ้นของกิจการที่จะเอาเข้าตลาดนะคะก็คือให้กับกลุ่มผู้ถือหุ้นของสันติบุรีนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ถือหุ้นของบริษัทชื่อว่า S Bright Future นะคะในเครือของสิงห์ ในส่วนของตัวกลุ่มผู้ถือหุ้นของสันติบุรีนะคะกับ S Bright Future ก็ซื้อหุ้น private placement นั้นนะคะด้วยการจ่ายเป็นกิจการนะคะของตัวสันติบุรีแล้วก็ S Bright Future นะคะเรียกว่าเป็นการทำ entire business transfer คือโอนกิจการทั้งหมดของสันติบุรีแล้วก็ S Bright Future เนี่ยเข้าไปอยู่ในรสานะคะโอนกิจการทั้งหมดเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นภาพหลังการเข้าทำรายการเนี่ยก็คือรสานะคะซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนนะคะก็จะมีกิจการเนี่ยประกอบด้วยรสาแต่เดิม บวกด้วยสันติบุรี แล้วก็บวกด้วย S Bright Future นะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทจากรสานะคะกลายเป็นบริษัทสิงห์เอสเตทนะคะเป็นบริษัทที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแทนชื่อวรสาแต่ใช้โครงของรสาเหมือนเดิมนะคะผู้ถือหุ้นนะคะก็ของรสาเนี่ยก็จะลดลงนะคะตอนแรกเลยภายหลังจากการก็ทำรายการเสร็จปั๊บออกหุ้นเพิ่มทุนเสร็จปั๊บเนี่ยกลุ่มผู้ถือหุ้นของรสาแต่เดิมก็จะถือหุ้นน้อยกว่าร้อยละสี่สิบนะคะกลุ่มผู้ถือหุ้นของสันติบุรีแล้วก็ S Bright Future ก็จะถือมากกว่า หกสิบ นะคะอันนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าไม่เข้าข่ายในเกณฑ์ของการ waive การทำ backdoor listing กับ ตลาดหลักทรัพย์นะคะข้อดีในการเข้าทำรายการนะคะก็คือว่าสิงห์เอสเตทเนี่ยก็ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็คือการนำเอาสันติบุรีแล้วก็ S Bright Future เข้าจดทะเบียนนะคะเกิด synergy ขึ้นเพราะว่าธุรกิจของสิงห์เอสเตทก็ทำ real estate ธุรกิจของรสาก็ทำ real estate เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เกิด synergy ขึ้นเป็นธุรกิจเดียวกันแล้วก็เนื่องจากว่าเวลาที่เข้าทำ backdoor เนี่ยค่ะหุ้นของรสาเนี่ยเป็นหุ้นไซส์ขนาดเล็ก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย cost ในการเข้าทำรายการเนี่ยก็จะยังไม่มากถ้าเกิดว่าเทียบกับไปซื้อหุ้นของบริษัท property ที่มี size ของ asset ที่ใหญ่มากๆ อันนั้นทางสิงห์อาจจะต้องจ่ายเงินเนี่ยเพื่อเข้าทำ backdoor listing เนี่ยในจำนวนที่มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีในเชิงของผู้ซื้อค่ะในส่วนของตัวผู้ถือหุ้นของรสาเองนะคะ ก็ได้ exit ออกไปจากตัวธุรกิจเดิมนะคะธุรกิจที่เข้าไปถือหุ้นแม้ว่าจะถือหุ้นในสัดส่วนที่น้อยลงแต่ว่าธุรกิจก็เติบโตใหญ่โตมากขึ้นถ้าเทียบกับรัษาก่อนที่เขาทำรายการค่ะ Case Study อันสุดท้ายนะคะที่จะมาเล่าเรื่องของ Backdoor listing ให้กับท่านผู้ชมฟังนะคะก็คือเรื่องของบริษัทเครืออาคเนย์จำกัดนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เครืออาคเนย์จำกัดนะคะเข้าทำ Backdoor listing ผ่านการควบรวมกิจการกับบริษัทไทยประกันภัยจำกัดนะคะมหาชนหรือว่า ที ไอ ซี ค่ะ ด้านซ้ายนะคะก็คือการเข้ารายการนะคะก็ข้อที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการจัดโครงสร้างภายในเครืออาคเนย์คือก่อนที่จะเข้าซื้อเนี่ยนะคะเครืออาคเนย์เขาก็จัดโครงสร้างโดยการตั้งบริษัทโฮลดิ้งขึ้นมาใหม่นะคะชื่อว่าบริษัทเครือไทยโฮลดิ้งค่ะโดยเครือไทยโฮลดิ้งนี้เนี่ยก็ซื้อนะคะกิจการของทุกๆอันนะคะในบริษัทในเครืออาคเนย์ทั้งหมดนะคะเข้ามาอยู่ในบริษัทโฮลดิ้งอันใหม่นะคะแล้วก็ เอส อี จี นะคะก็โดยทำการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์นะคะของ ที ไอ ซี นะคะโดยให้บริษัทเครือไทยโฮลดิ้งนะคะเข้าทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์แบบสมัครใจหรือว่า voluntary tender offer นะคะกับผู้ถือหุ้นนะคะของ ที ไอ ซี นะคะโดยการเสนอซื้อหุ้นของ ที ไอ ซี นะคะจากผู้ถือหุ้นของ ที ไอ ซี โดยการแลกหุ้น ภาพภายหลังจากการก็ทำรายการนะคะก็คือว่า เอส อี จี นะคะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเครือไทยโฮลดิ้งนะคะที่ภายหลังจากการควบรวมกิจการกับ ที ไอ ซี แล้วนะคะแล้วกลุ่มผู้ถือหุ้นของ ที ไอ ซี ก็ถือหุ้นนะคะภายหลังจากการควบรวมกิจการเนี่ยอยู่น้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของ Backdoor listing ค่ะก็เดี๋ยวในคลิปสุดท้ายนะคะเราเดินทางกันมาถึงคลิปสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่ามีคำถามบ่อยมากเลยนะคะที่ถามเต้ามาว่าเอาเข้าตลาดดีไหมนะคะแล้วก็การทำ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ทำไม่เข้าตลาดแล้วทำ เอ็ม แอนด์ เอ ดีกว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างนะคะต่างกรรมต่างวาระกันอย่างไรก็ดีเดี๋ยวเต้ามาเล่าให้ฟังในคลิปสุดท้ายสำหรับซีรีส์ เอ็ม แอนด์ เอ นี้ค่ะ